ไหนมันจะมาทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงสภาพก็จะประมาณนี้
เออ
ก็เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ประกอบเป็นคันให้เลยผมจะไปเอาเครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบมาใส่ดู
มึงกล้าใส่หรือเปล่าล่ะ
ผมเคยใส่อยู่
มึงถามคนดูดีคนดูอยากเห็นหรือเปล่า
ผมก็ดู น้องๆอยากให้พี่ใส่หรือเปล่า
เออขยายใส่ก็กดไลค์คลิปนี้มาบอกเลยฮะ
ใส่สามร้อยไปเลย ใส่เครื่องสามร้อยอันนี้ก็ว่าซื้อต่อพี่แบงค์ว่าจะเอาไปใส่ร้อยยี่สิบห้านะ
เจ๊จะจะมีแล้วเหรอร้อยยี่ห้า
แปดคัน ใช่เดี๋ยวเจอผมแน่เลย
โอ้ยมึงมึงไหวเปล่าคันเนี้ยกูกดไนโตก็แดกละ
น้องส้มๆเปล่าไอ้ผมเปล่า
กูกูไหวอยู่แล้วกูกดไนโตกูไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอีแปดอีแปดห้ากูวิ่งได้กูกดไนโตแค่นั้นแหละ
ท้าย ท้ายผมแรงนะ
เออ
โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับผม บังซิบรอแซรูนะครับผมวันนี้เรา ไม่ได้มีคอนเทนต์นะแต่ว่าวันนี้พี่จะมาปิดตำนาน
เรียกกันเลย
บักอะไรนะบักเอ็มร้อยเหรอพี่
เออไปเรียบร้อย
นั่นแหละพี่จะมาปิดตำนานบักเอ็มร้อยนะครับผมคนที่ซื้อไปก็พี่นี่แหละครับซื้อ
ใช่เหรอ
โครงเข็นใช่พี่ผมซื้อโครงเข็นแกไปแกไม่ยอมขายเครื่องให้ผมด้วย
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้กัน
อ้าวไอ้เหี้ย
แกน่าจะเอาอะไรไว้มั้งแกเสียดาย
ใช่ เออ
ก็เลยว่างั้นเดี๋ยวผมขอซื้อโครงเข็นพี่แล้วกันเอาไว้ไปทำเป็นอะไร
ได้
ก็นี่
มึงจะซื้อไปขายต่อหรือว่าไง
น่าน่าจะแยกอะไรพี่
แยกอะไรอ่ะแล้วจะปั้นไหมเนี่ย
ใช่ มันผมไม่ผมว่าจะไป ไม่แน่ผมว่าจะเอาชุดหน้าใส่ เค เอส อาร์ ผมอะเครื่องเค
โอ้โห
อาร์
เออ
นั่นแหละ เดี๋ยวป่าเจอผมได้เลย เคอาร์
โอ้ย
ป่า
X Max มึงยังโดนกูแดกเลยมึงจะเอาอะไรมาอีก
โอ้ ผมมันลูกเดิม
โอ้ ยกูก็ลูกเดิมเหมือนกัน
โอ้แกลูกเดิมหัวนูนอะ
โอ้ยมันแค่นูน
นูนเตอะนูนเตอะ
นูนนิดเดียวไอ้เหี้ย ไหนมันจะมาทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงสภาพก็จะประมาณนี้
เออ
ก็เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ประกอบเป็นคันให้เลยนะ
เออ ไปประกอบไปเลยมึงอะ มึงมึงจะเข็นกลับบ้านหรือขี่กลับบ้าน
นี่ก่อน
ฝากไว้นี่ก่อนเหรอ
ใช่ มีน้ำมันด้วย
มีน้ำมันใส่ได้ไม่เป็นไร อีแปดห้าเติมไปแล้ว
ไม่มัน
มันไม่ไหลไม่ไหลแล้วไม่ไหลแล้วมึงก็อย่าไปเทดิซิปนั่น
ไหล
ถ้ามึงเททำไมอะซิป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับก็พี่ได้อุดน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวประกอบเลย น็อตอยู่ไหนป่าป่าเป็นคนเลี้ยงนั่น
โอ้ยกูไม่ได้รื้อพี่แบงค์รื้อไอ้เหี้ย
เอาป่าเป็นคนเลี้ยงน็อตไง
กูไม่ได้รื้อแหมไม่ได้รื้อ
ป่าเป็นคนลื้ออยู่เกมดิ
ฉันไม่ได้รื้อ
ต้องใส่น็อตอ่ะ
ต้องใส่ดีน็อตอยู่ไหนล่ะเซฟ
อะไรดิ
มึงโดนน็อตเขาปะเนี่ยมึงโดนน็อตแกปะเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย
ไม่ได้โน่
เฮ้ยจริงเปล่าเออเขามีน็อตให้ควายเอ้ยทิป
น็อตไหนนี่ป่า
ไม่รู้อ่ะเอ้ยใส่ได้หมดเลยมันก็แหละทิปวันนี้จะซื้อไปปั้นต่อไงไปเรียกอะไรขายเพื่อ ให้เครื่องมึงก็จะทำต่อใช่ปะล่ะ
ใช่แต่อันนี้ก็ว่าจะไปเขียนเล่นเฉย
<laughs> เพื่ออะไรไปเขียนเล่นเนี่ยไอเบนใช่เหรอ
เอาไปจอดไว้บ้านเขียนเล่น
อ๋อ ดีจริง เฮ้ย อะไรของมึงวะ เยสอันนี้มันช่างซิปรอแซะลงหีนี่หว่า เอานั่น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 
ป่าหรือเอา
กูไม่ได้คนลื้อ เฮ้ยซิปเฮ้ย พอแล้วไอ้เหี้ยซิปเดี๋ยวสายขาด แล้วเขาให้อะไรบ้างให้แค่เนี้ยเหรอ แล้วมึงจะขายอะไรบ้างอ่ะ มึงจะขายอะไรบ้างอ่ะ
ผมว่าจะเอาชุดหน้าไปใส่เคสอาร์เหมือนกัน
ไม่แล้วแล้วถ้าเกิดคนดูอยากซื้อต่ออะไรเงี้ยทักได้ไหม
เฟซบุ๊กเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้
ได้ ก็นี้เดี๋ยวเก็บชุดสีเก็บรายละเอียดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ไม่มีเครื่อง
ไม่มีเครื่องเอาไปเขียนเล่น
เราเขียนเล่นเพื่อ เวน
เหลือ
เหลือ จริงจริงเป็นปะเนี่ย
อืมคิด
เยสเฮียนี่มันช่างซิปนี่หว่าฝั่งลุงล็อบสเตอร์ ตามจริงไม่ต้องลองล็อกได้นะเว้ยซิปพูดถึงอะ
เมาใช่ไหมเนี่ย
เมาอะไรไม่ได้เมา พี่ไม่ได้กินใครจะไปกินเหล้าอ่ะ
รู้แล้วว่าลืมเลย
ลืมอะไร
ลืมใส่ใต้ เออ
ใส่ได้อยู่ มันก็ไม่ได้ติดแหม
ตีด
ติดเหรอ มึงลองแล้วยัง เออนั่นน่ะเห็นไหม
เดี๋ยวโอเคครับก็เดี๋ยวตัดไปตอนประกอบเสร็จเลยนะครับ
One hour later.
โอเคครับก็ตอนนี้เราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เยสมันเป็นคันแล้วว่ะ
เนี่ยคือว่าคือว่า
ฮะ
ใช้ได้ไหม
ก็เป็นคันอยู่
เป็นคันแต่ไม่มีเครื่องเลย
ถ้ามีเครื่องนี่ขับเลยไหมเนี่ย
ขับเลย
เฮ้ยได้ท่อด้วยนี่ว่าไหนมันขึ้นดิหรือเปล่าไอ้ทิพย์
อ๋อ
<laughs> ตายพอดีเฮียเลยขายข้างอ่ะ
ฮะ
ขายข้างอ่ะ
อะไร
ขายข้างไหมไม่เอาขึ้นด้วยอ่ะ
ยังไม่ได้แต่รถล้ม
เฮ้ยมึงกลัวอะไรอ่ะทิพย์
ได้ไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวผมจะไปเอาเครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบมาใส่ดิ
มึงกล้าใส่หรือเปล่าล่ะ
ผมเคยใส่อยู่
มึงถามคนดูดีคนดูอยากเห็นหรือเปล่า
ผมก็ดู น้องๆอยากให้พี่ใส่หรือเปล่า
เออขยายใส่ก็กดไลค์คลิปนี้มาบอกเลย
ใส่สามร้อยไปเลย
ฮะ
ใส่เครื่องสามร้อย
มันจะวิ่งได้เหรอวะไอ้เหี้ยมัน มันบางๆขนาดนี้นะ
มันต้องดามโครงกันดิ
ก็ทำดิเอออยู่บ้านว่างๆมึงก็เป็นช่างอ่ะ
ไม่ว่างอ่ะดิวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
ทำไมไม่ว่าง
ก็มาช่วยพวกพี่เลย
อย่าอย่าอย่าไปหาหญิงเอาหญิงมาบ้าน
ดูดูปั๊ม
ฮะ
โลโก้แดงเลยนะครับปั๊มแท้
แท้ไหมครับไอ้สัส
หมดทองเลย
เนี่ยนะแท้ไอ้ทิป
อืม
ใช่เหรอ
อันนี้พี่แบงค์ขายผม แปดพันมั้งน้องๆว่าคุ้มไหม
เออแล้ว ผมอยู่
แปดพันเนี่ย
แล้วมึงจะขายต่อเท่าไหร่ขายถ้าคนคนติดต่อมาเนี่ย
ขาย ห้าหมื่น เราเล่นเราเล่นก็ น่าจะยังไม่ได้ขายเพราะว่ามันน่าจะได้ทำเป็นอะไร
อ๋อไปอะไรก่อนใช่ไหม เอองั้นมึงก็เก็บซากความทรงจำเอาไว้กันมันคือตำนานไปแล้วตอนเนี้ย
หรือใครอยากได้ท่อก็คอมเมนต์มาได้นะ
เออใครอยากท่อซิปแจกหรือขายครับแจกวะครับ
ขาย
ขายเท่าไหร่พูดตรงนี้ไปเลย
ขายเท่าไหร่ดี
ท่อนี้ก็ประมาณ
ถ้าทำใหม่
ค่าซื้อมาจริงๆก็ประมาณสองสองพันกว่าบาทเลย
สามพันกว่า
สามพันกว่าเหรอ
ใช่ขายพันห้าพอพันห้าอืม
ก็ขายพันห้าไป พันสี่ไปเขาต่อ
อืมเดี๋ยวค่อยต่อ
พันสามกูว่าเขาต่อ
เปิด เปิดพันห้าก่อน
งั้นกูกูต่อพันสาม
ให้เขาต่อก่อน
ให้เขาต่อก่อนเหรอ
ใช่สภาพก็จะประมาณนี้
เออ นี่ก็ได้อยู่
แล้วก็ มี แข้งด้วยมั้ง
ฮะ
นี่ไง
อ๋อได้อ๋อโอ้โหได้ฝาครอบคลัตช์แค่เนี้ย
ไม่ใช่อันนู้นอันนู้น
อันไหน
เพราะว่าผมไอ้ฝานี้ก็ว่าซื้อต่อพี่แบงค์ว่าจะเอาไปใส่ร้อยยี่ห้า
เออ เจ๊จะจะมีเหรอร้อยยี่ห้า
แบงค์ครับ ใช่เดี๋ยวเจอผมแน่เลย
โอ้ยมึงมึงไหวเปล่าคันเนี้ยกูกดไนโตก็แดกละ
น้องส้มๆป่าไว้กับผมเปล่า
กูกูไหวอยู่แล้วกูกดไนโตกูไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอีแปดอีแปดห้ากูวิ่งได้กูกดไนโตแค่นั้นแหละ
ท้าย ท้ายผมแรงนะ
เออ
ป่าสู้ผมไม่ได้หรอกท้ายผมแรง
สู้ได้แรงแรงแรงไม่รู้แต่กูกดไนโต
กิโลกิโลว่ามา
โลเดียวก็เหลือแหล่แล้วมึงจะวิ่งหาคนพ่อคน
ไม่เอารถผมเล่นหลายโลผมสามสี่โลเลยไม่ยก
โอ้บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเดี๋ยวรถเดี๋ยวเครื่องระเบิด
ป่าไม่ใจแน่
ใจอยู่แล้วมึงไหวเปล่าแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากกูกดไนโตมึงจะเอาอะไรมาสู้ก็สู้หมดอะ
ผมต่อไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
ได้เลย
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวตามเจอกันที่ท้ายเลยท้าย
เออ
ท้ายผมแรง
ได้เลย
ก็ นี่ครับ หรือถ้าน้องๆสนใจอะไรชิ้นไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าใครสนใจ รถมอไซค์ก็พี่หาให้ได้นะครับผมอยากได้เวฟ
รอขายให้ด้วยกัน
เอ็ม เอ็กซ์ พี ซิก บิ๊กไบค์รถใหญ่
ไออยากได้ลิงอ่ะเดี๋ยวลิงมาสู้กับพี่แบงค์อ่ะกูอยากได้ลิงอ่ะเออ
ฮะฮะ กอริลล่าเหรอกอริลล่ามีอยู่คันนึง
เท่าไหร่
รุ่นพี่ผมจะขายอยู่ประมาณหกหมื่นปลายๆ
โอ้
ใครสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็
เออ
ตัวเดียวกันของพี่แบงค์นี่
ได้เลย
ใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้ก็รถพี่ยักษ์นะ
เออได้เลยจัดไป
พี่ไหวเปล่า
ไหวแล้วไหวทุกรุ่นแหละกูอะ
เดี๋ยวรอ แล้วน้องๆที่ถามหาเอ่อคลิกร้อยยี่ห้านะครับพี่ทำอยู่ว่าช่วงนี้มันโควิดก็เลยไม่ได้เข้าไปหาพี่อ๊อฟ
เออ
อืมก็เลยว่า
แต่เข้ามาหาพวกกูด้วยนะ
เอาก็บ้านอยู่ใกล้กันไม่ได้ไปไหน
อันนี้
ไปไหนก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันนะ
ใช่เหรอ
เอาหลายคนก็ถามว่าผมเป็นอะไรกัน
เป็นไร
เป็นอะไรกับพวกพี่
มึงเป็นไร
ฮะ
มึงเป็นไรมึงพูดไปดิ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเด็กเหี้ยเอา
ก็นี่แหละ
จบคลิปไปแล้วเสร็จแล้ว
ครบแล้วเหรอ
จบแล้วห้าทีแล้ว
อืมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็นี่แหละครับสภาพรถพี่แบงค์
เออ
ใครที่ถามหาน้องเอ็มร้อยนะครับผมก็ ไม่มีอีกแล้วนะครับ
มาอยู่กับมึงไงควาย
ใช่โอ้เดี๋ยวผมก็ขายแดก
<laughs> เออ
<laughs> ก็ อย่าลืมไปแอดไปเล่นเกมกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมช่องบังซิบรอแซลูนะครับ
เออ
ตากล้องผมไม่ไหวแล้วตาไปหมดแล้วเมา
เออ เออ
เมาเหล้า
เออ
น้องๆอย่าไปเป็นตัวอย่างนะครับผม
กูไม่ได้เมาไอ้เหี้ย
ฝากด่า ฝากด่าปาเฟรมกันนะครับทำไม
ด่าเหี้ยไอ้สัส
น้องๆด่าเต็มเลยผมอ่านเขาไม่รู้
เออ บัวไอ้เหี้ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็จบคลิปแค่นี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้รถ มือสองนะครับก็ทักมาหาพี่ได้ผม Facebook ธารวัฒน์มัสมีนะครับผม